เขาสัมผัสได้ถึงความคุ้นเคยที่ยากจะอธิบาย ราวกับเคยรู้จักกันมานานแสนนาน แต่ทว่าในหมู่บ้านนั้นเอง มีชายอีกคนหนึ่งที่หลงไหลในความงามของเหมยฮวาไม่แพ้กัน เขาคือหลี่เจิ้น บุตรชายเศรษฐีผู้มั่งคั่ง และมีอิทธิพลในพื้นที่ หลี่เจิ้นนั้นมีนิสัยเอาแต่ใจและเห็นแก่ตัว เขาปรารถนาจะครอบครองเหมยหวามาโดยตลอด เมื่อเห็นเหมยฮวาสนิทสนมกับอุ้ยหาน ความริษยาและโทสะก็ลุกโชนในใจของหลี่เจิ้น หลี่เจิ้นเริ่มวางแผนการร้าย เขาใช้เส้นสายและอำนาจในมือกล่าวหาอุ้ยหานว่านักพรตปลอมตัวมาหลอกลวงชาวบ้าน และพยายามยัดเยียดข้อหาอื่นๆ เพื่อให้ทางการจับกุมอุ้ยหาน วิหารพยายามปกป้องตนเอง แต่เขาเป็นเพียงบัณฑิตพเนจรไม่มีอิทธิพลใดๆ